สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนนะคะ วันนี้มาพร้อมกับบรรยากาศที่แบบว่า <laughs> ครึ้มๆนะคะ บรรยากาศแบบครึ้มๆ ที่จริงเนี่ยนะคะ ฟ้าร้อง ฟ้าแลบนะคะ ฟ้าแรงมาก ไปรอบหนึ่งแล้วดิจ้อมปิดสถานีไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัย เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยเราก็ต้องปิดสถานีเอาไว้ก่อน พอปิดสถานีเสร็จปุ๊บนะคะ ก็เลยต้องไปทำอย่างอื่นฆ่าเวลา แล้วก็รอจังหวะที่ฟ้านิ่งแล้วนะคะ ถึงจะมาเปิดสถานี อันนี้คือเปิดอีกรอบนะคะ ก็ต้องมาเปิดเครื่องใหม่โปรแกรมใหม่ ทีนี้นะคะ เวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย เวลาที่มีฟ้าแลบ ฟ้าร้อง พายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะคะ ต้องเซฟไว้ก่อน ต้องปิดก่อนนะคะ ปิดแล้วก็แบบถอดปลั๊กอะไรต่างๆออก แล้วก็มันจะมีตัวที่เขาเรียกว่าสายอากาศที่เชื่อมกับเครื่องส่งวิทยุ อันนั้นคือทางที่ดีก็คือต้องถอดออกนะคะ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าเราคิดว่าฟ้าแรงมากเนี่ย ทางที่ดีคือต้องถอดออก แต่ถ้าคิดว่าฟ้าไม่แรงมากจนเกินไปก็ไม่ต้องถอดก็ได้ เพราะว่าการถอดแล้วก็การเสียบใหม่นะคะ คือถอดออกบ่อยๆ แล้วมีการมาเสียบแจ็คตัวที่อยู่หลังเครื่องเนี่ยนะคะ มีถอดออกมีเสียบใหม่เนี่ยนะคะ คือบ่อยๆจะไม่ดี จะไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องดูสถานการณ์ว่าฟ้าแรงมากไหมขนาดไหนยังไง ก็เสียงฟ้าแบบแรงมากนะคะ ฟ้าแรงมากวันนี้ ก็เลยลงเครื่องไว้รอบหนึ่งแล้วก็ไปทำอย่างอื่น <laughs> พอทำอย่างอื่นเสร็จปุ๊บก็กลับมานะ พอดีว่าก็เลยเอ่อได้คุยกับพี่ที่เป็นแฟนรายการ คือพี่เขาติดตามอ้อมมานานมากแล้ว ตั้งแต่อ้อมมาจัดรายการที่นี่ใหม่ๆนะคะ เมื่อย้อนไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว อ่า เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ ที่มาจัดรายการที่นี่ใหม่ๆ ตั้งแต่จัดรายการแล้วไม่มีใครแบบโทร อ้อมไม่รู้ว่ามีใครฟังอ้อมบ้างหรือเปล่า ไม่มีแฟนรายการ คือไม่มีใครเลยอย่างเงี้ยนะคะ พี่เขาเป็น เป็น เป็น อ่า แฟนรายการคนแรกๆนะคะ ที่ติดตามอ้อม แล้วก็ด้วยความที่เป็นห่วงสถานีนะคะ เวลาที่มีฟ้าแลบมีฟ้าร้อง พี่เขาก็จะโทรบอกอ้อมนะคะ ตลอดว่าเสียงมาแล้วนะ ฟ้าแลบแล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ฟ้ามืดมาแล้วนะ นะวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ พี่เขาก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยสถานีก็จะมีการโทร โทรบอกอยู่จ้ามาโอเค อ้อมก็จะ จะรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้คือสถานการณ์มัน มันไม่โอเคนะ ต้องเตรียม เตรียมพร้อมที่จะลงเครื่องเอาไว้นะคะ เคยมีอยู่เหตุการณ์ครั้งหนึ่ง วันนั้น เป็นช่วงที่ดีเจอ้อมอะมาทำแทนดีเจโกคือเมื่อก่อนอ้อมแค่จัดรายการเฉยๆอ้อมไม่ได้มาดูแลในเรื่องของห้องส่งในเรื่องของอ่าโปรแกรมหรือว่าการ control นะคะซึ่งเราจะต้องมีการแบบดูสภาพอากาศแล้วก็ถ้าหากว่าอากาศไม่ดีนะคะลงเครื่องอะไรเงี้ยอ้อมไม่ไม่ยังตอนนั้นคือยังไม่ได้ทำนะคะแล้วมาทำแทนดีเจโกปรากฏว่าอ้อมดูฟ้าไม่เป็นนะคะคือวันนั้นเนี่ยฟ้าแลบฟ้าร้องรู้แค่ว่าฟ้าแลบฟ้าร้องก็เลยลงเครื่องเอาไว้พอลงเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ปรากฏว่าฟ้าหยุดนะคะฝนหยุดนะคะฝนตกด้วยวันนั้นนะคะฝนหยุดนะคะอ่ะฝนหยุดแต่ฟ้าไม่หยุดนะคะฝนหยุดแต่ฟ้าไม่หยุดคือหลังจากที่ฝนตกนะคะจากที่ฟ้ามืดๆเนี่ยกลายเป็นว่าแบบฟ้าสว่าง ฟ้าสว่างแล้วก็มีแสงแดดนะคะอ้อมก็มองเห็นแสงแดดปกติอ้อมคิดว่านิ่งแล้วอ้อมคิดว่าไม่มีอะไรแล้ว หลังจากนั้นอ้อมเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปรากฏว่า ปรากฏว่านะคะ คือฟ้าลง ลงแล้วมันเป็นช่วงจังหวะที่อ้อมก็อยู่ที่นี่ด้วยนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะคือมันกำลังทำงานพอฟ้าลง นะคะตอนนั้นเนี่ยเป็นการ ฟ้าผ่าลงที่หม้อแปลงไฟฟ้า อุปกรณ์ต่างๆที่มีการเสียบปลั๊กนะคะอยู่เนี่ยคือไล่มาตามสายไฟหมดเลยมิกที่อยู่ต่อหน้าอ้อมนะคะคอมพิวเตอร์อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมัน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 น่ากลัวตรงที่ว่ามิกนะคะที่อยู่ข้างหน้าอ้อมเนี่ย คือไฟเนี่ย spark เลยไฟ spark เลยค่ะนะคะแล้วอ้อมแบบตกใจแล้วอ้อมวิ่งออกนะคะแล้ววิ่งออกอืม แล้วลืมโทรศัพท์นะคะวิ่งกลับมาเอาโทรศัพท์อีกรอบนึงคือเสียงมันดังมากเสียงดังแบบเป็นเสียงระเบิดเลยปรากฏว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเสียหายนะคะคอมพิวเตอร์เสีย มิกเสียนะคะเครื่องส่งเสียนะคะก็เวลาที่อุปกรณ์เหล่านี้เสียหาย ราคาไม่ใช่น้อยๆราคามันไม่ใช่น้อยๆนะคะแล้ว คือแบบว่ามันมันมันเป็นแบบ เอ่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นแค่แบบ แวบเดียวเท่านั้นเองนะคะตั้งแต่นั้นมาอ้อมก็เลยต้องต้องมีการเช็ค สภาพอากาศให้แน่ใจก่อนว่า พอที่จะเปิดเครื่องได้ค่อยเปิดนะคะถ้าฟ้าไม่นิ่งจริงๆจะไม่เปิดเครื่องจะไม่ขึ้นเครื่องอีกนะคะแล้ววันนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่พี่เขาก็โทรมาด้วยนะนะคะพี่ที่เป็นแฟนรายการอ้อมที่ติดตามอ้อมมาตลอดเขาเป็นห่วงสถานีเนาะเขาก็โทรมาเขาก็บอกว่าเนี่ยเอ่อ ฟ้าแลบฟ้าร้องอ่ะโอเคอ้อมก็บอกว่าอ้อมลงแล้วนะอ้อมปิดเครื่องแล้วพี่เขาก็สบายใจใช่ไหมวันนั้นสบายใจแล้วเป็นวันที่หวยออกแล้ว แก แกถูกหวย แล้วแกบอกว่าโอ๊ยแบบเฮแบบดีใจมากถูกหวยหนึ่งแล้วสบายใจตรงที่ว่าอ้ออ้อมอะปิดเครื่องสถานีแล้ว นะคะ แกก็บอกว่าเออดีโชคดีที่ฟ้าลงแล้ว ทีนี้ดิจอ้อมปิดเครื่องปิดสถานีเรียบร้อยแล้วโอ้โหโล่งใจ ที่จริงมันไม่ใช่เหตุการณ์วันนั้นคืออ้อมเปิดเครื่องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วปรากฏว่าฟ้าลงรอบนั้นแหละนะคะ เรียบร้อยค่ะ <laughs> อุปกรณ์พังเสียหายหลายอย่างนั่นคือประสบการณ์นะคะแล้วมาเล่า ฟังกันทีหลังเนี่ย นะคะก็แบบเอาก็ขำสิเพราะว่าทางนู้นเขาอุตส่าห์บอกเราใช่ไหมเราก็ดีใจว่าคือ เอ่ออ้อมอะลงเครื่องแล้วนะคะแล้วฟ้าผ่าคือแบบว่าฟ้าลงเนี่ยนะคะคืออ้อมลงเครื่องเรียบร้อยแล้วไม่ไม่เป็นไรแล้วปลอดภัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่จริงไม่ใช่นะคะก็ดีที่ที่คนไม่เป็นอะไรนะคะคือทุกคนตกใจมากตกใจตรงที่ว่าอ้อมอะนั่งอยู่ในนี้คือเสียงมันดังมากนะคะเสียงระเบิดมากแล้วคืออันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกนั่นแหละเนาะนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีก ทีนี้เนี่ยนะคะจะเล่าให้ฟังว่าก่อนเหตุการณ์ที่ฟ้าจะลงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนเป็นความเชื่อส่วนบุคคล คือก่อนที่ฟ้าจะลงนะคะ อ้อมแอบงีบหลับ ช่วงพักเที่ยงนะคะช่วงพักเที่ยง งีบหลับนะคะที่ห้องพักของตัวเอง แล้วปรากฏว่าแบบเหมือนฝัน ฝันว่ามีผู้หญิงวัยสักประมาณสักอายุสี่สิบกว่าๆแล้วก็แบบใส่ผ้าถุงเก่าๆเสื้อผ้าเก่าๆแล้วแบบผอมๆนะคะเป็นคนที่แบบผอมอ่าแล้วก็แบบผิวแห้งกร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ้อมก็นอนอยู่ แล้วก็เหมือนกึ่งฝันนะคะเหมือนกึ่งฝันเขาก็มาถามว่า ไปอยู่ด้วยกันไหมนะคะอ้อมก็เลยว่าไม่ไป คือให้ไปเลยคือจะไม่ไปด้วยเดี๋ยวจะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้คือให้ไป ไม่ไม่ไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอหลังจาก เหตุการณ์ วันนั้นนะคะไม่นานเลยไม่นานนะคะก็เกิดเหตุการณ์ที่ฟ้าลงนี่แหละนะคะ แล้วอ้อมมานึกย้อนว่าวันที่ตัวเองแบบงีบหลับแล้วกึ่งฝันกึ่งหลับกึ่งตื่นตอนนั้นเนี่ยนะคะถ้าหากว่าแบบ อ้อมไม่พูดคำว่าไม่ไปด้วยอะไรเงี้ยมันแบบ คือมันอันตรายมากนะทุกคนเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆที่มันเสียบปลั๊กอยู่แล้วไฟมัน spark ขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็เอ่อตรง ห้องข้างหลังเนี่ยค่ะที่เป็นห้องเครื่องนะคะไฟก็ spark ไฟ spark จนจนถึงขั้นที่ว่าไหม้พรมอะนะคะมันจะมีพรมที่ปูคือในห้องส่งเราเนี่ยนะคะจะมีพรม นะคะมีพรมที่ปูคือไฟไหม้พรมนิดนึงนะคะนิดนึงหย่อมหนึ่งนะคะเนี่ยแล้วแบบก็เลยแบบมานึกย้อนโอ้โหแบบเป็นเป็นเป็นเหตุการณ์ที่ อันนั้นหรือเปล่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่อ้อม พูดกับเขาว่าอ้อมไม่ไป ให้เขาไปคือให้เขาไปคนเดียวของเขาเดี๋ยวจะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ส่วนบุญส่วนกุศลให้ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุการณ์อ้อมก็ทำบุญให้เขานะคะทำบุญให้เขา พูดไปแล้วแบบเอาจริงๆนะอืม อันนี้ก็แบบเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะคะอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะเดี๋ยวมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกเป็นแนวๆนี้แหละเดี๋ยวคลิปหน้ามาว่ากันต่อนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ทำงานก่อนนะเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะคะโอเคค่ะไปแล้วบ๊ายบาย